สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีทุกท่านที่จะเข้ามาชมในช่องจิตอาสาด้วยหัวใจนะคะ ดิฉันก็ยังอยู่ในชุดนอนนะคะ เมื่อวานนี้เดินทางมาที่หาดจอมเทียน นะคะ มาอบรม สัมมนา พัฒนาศักยภาพ ประธานและเลขาอาสาสมัครพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในกรุงเทพ 50 เขต มากันเขตละ 2 ท่าน และเจ้าหน้าที่ในกระทรวงก็ มากันหลายท่านเลย 10 กว่าท่านนะคะ วันนี้ เป็นวันที่ 2ยามเช้า พวกเราก็คือเขาเรียกคำย่อๆว่าอพม.เราก็มาเดินออกกำลังกายที่ชายหาดจอมเทียนนะคะเพื่อนๆแต่ละท่านบางคนก็อาบน้ำแต่งตัวแล้ว บางคนก็มาในชุดนอนเหมือนดิฉันอย่างเงี้ย ชมบรรยากาศชายหาดกันนะคะ นี่เพื่อนๆลงมามาคุยกันมาออกกำลังกายกันที่ชายหาด นะคะส่วนร้านอาหาร ก็เตรียมที่จะตั้งร้านเคลียร์พื้นที่ที่จะกางร่ม กางเตียงผ้าใบไว้รอรับลูกค้าเพราะวันนี้เป็นวันเสาร์ นะคะเมื่อวานตอนมาถึงสายๆน้ำลงไปเยอะมากตอนนี้น้ำขึ้นนะคะน้ำขึ้นมาหน่อยแล้ว เดินระวังหน่อยนะคะตรงนั้นเป็นหลุม เพื่อนๆชาวอพม.เราไม่ว่าประธานหรือเลขาแต่ละเขตก็ทยอยกันเดินลงมาชมบรรยากาศชายทะเลกัน ยังเช้าอยู่ก็ยังไม่มีเรือ ออกมาวิ่ง รับผู้คนออกไปชมในทะเล นะคะฝั่งนู้น เป็นที่พักนะคะเข้าไปในซอยฝั่งนู้นปากซอยก็มีร้านแฟมิลี่มาร์ทมีร้านเซเว่นอยู่ด้านนู้น ก็สะดวกสบายแก่ผู้มาพัก ยามค่ำคืนก็ออกมาซื้อเครื่องดื่มกันได้ ค่ะ นี่เป็นบรรยากาศชายหาดจอมเทียนนะคะ ประธานและเลขาอพม.ก็มาพัฒนาศักยภาพเพื่อนำความรู้ ไปช่วยเหลือผู้ที่ ลำบากยากจนกลุ่มเปราะบาง ในเขตกรุงเทพทุกๆเขต พวกเราลงพื้นที่กันประจำอยู่แล้ว นะคะลงพื้นที่ประจำเพื่อไปสำรวจให้ความช่วยเหลือ และช่วงในปีงบประมาณ 65 ใกล้จะปิดงบ นะคะทางกระทรวงก็ให้อพม.ทุกๆเขตไปสำรวจ ผู้ที่อยู่ ในความลำบากยากจน หรือครอบครัว เขาเรียกว่าครอบครัวกลุ่มเปราะบาง นะคะ ทางกระทรวง ถ้าเห็นว่า มีความลำบาก ขาดแคลนอยู่ในเงื่อนไขที่จะให้ความช่วยเหลือทางกระทรวงก็ จะพิจารณานะคะ ทางผู้ใหญ่เซ็นอนุมัติก็จะได้ช่วยเหลือ ครอบครัวละ 2,000 บาท อพม.คนหนึ่งก็จะสำรวจเคส รับผิดชอบเคสได้แค่อพม.ละ 5 เคสเท่านั้น นะคะ ถ้ามากกว่านั้นก็ต้องให้อพม.คนอื่นที่ยังมีไม่ครบ นะคะ ก่อนที่จะมาสัมมนาที่นี่ ก็ได้ออกสำรวจทำประวัติครอบครัวที่อยู่อย่างยากลำบาก จนกลับบ้านมืดค่ำ 3 ทุ่มทุกวัน นะคะ พักผ่อนไม่พอ เมื่อคืนก็นอนไม่หลับ ก็น่าจะนอนไปประมาณ2 ชั่วโมง เดี๋ยวเข้าห้องอบรม จะไหวไหมเนี่ย ไม่ไหวก็ต้องไหวนะคะ วันนี้ทนอีกวันหนึ่ง เพื่อจะนำความรู้กลับไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ เดี๋ยวช่วงเช้านี้ก็คงจะชมบรรยากาศชายหาดกันอีกพักหนึ่ง แล้วก็จะเข้าไปในโรงแรมเพื่อจะอาบน้ำแต่งตัว ใส่เสื้อสีชมพู ทานอาหารเช้าเสร็จก็จะเข้าห้องประชุม อบรมกันอีก วันนี้ยังไม่ทราบว่าจะได้เข้าไป กลับไปกรุงเทพกี่โมง นะคะ ก็มาแล้วก็ต้องตักตวงวิชาเพื่อกลับไปช่วยเหลือ ผู้คนที่เขาตกอยู่ในความยากลำบาก นำความรู้กลับไปพัฒนาพื้นที่ ของตัวเอง แต่ละคนก็ต้องตักตวงความรู้กลับไป ไม่ใช่ความรู้ด้านความช่วยเหลืออย่างเดียว มีหลายอย่าง ที่เราจะต้องช่วยเหลือผู้พิการ ผู้ที่มีปัญหาทางด้านร่างกายทางการเคลื่อนไหว ออทิสติก เราจะช่วยเหลืออย่างไรช่วยแบบไหน และกลุ่มคนพิการจะมีอาการอะไรบ้าง ที่เราจะต้องสังเกตและช่วยเหลือยังไง นะคะ คือเรามาเรียนรู้ หลายๆวิชา แล้วเราก็จะช่วยกัน นำความรู้กลับไปช่วยเหลือ ทุกๆรูปแบบของผู้ที่มีปัญหาทางด้านร่างกายและจิตใจ ทางกระทรวงพัฒนาสังคมไม่ได้ให้เราช่วยเหลือแค่ด้านการเงินอย่างเดียว เราดูเรื่องที่คนร้องเรียนเข้ามาบางคนก็โดน ทำร้ายทั้งด้านร่างกายและจิตใจก็มี เราก็ต้องนำความรู้ที่เราได้อบรมมาเข้าไปช่วย นะคะ แต่ละเคสก็มีแตกต่างกันไป อีกสักพักหนึ่งเราก็จะเข้าไปในโรงแรมแล้วนะคะ ถ้า ท่านผู้ชมท่านใดชอบในคลิปนี้ ชอบในช่องในอาสาด้วยหัวใจของดิฉัน ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เช้าวันนี้ก็ขอสวัสดีก่อนนะคะ ถ้ามีความ คืบหน้าของความรู้ของกระทรวงพัฒนาสังคม แล้วจะถ่ายคลิปให้ทุกท่านได้รับชมในตอนต่อไปค่ะ